สวัสดีค่ะ พบกับรายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นย้ำให้ทุกเหล่าทัพเข้มงวดกวดขันวินัยกำลังพลในสังกัด ให้ประพฤติปฏิบัติตนด้วยความเรียบร้อยเหมาะสมค่ะ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกองทัพอากาศเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศและวางพานพุ่มถวายสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถก่อนเข้าร่วมการประชุมซึ่งผู้บัญชาการเหล่าทัพหรือผู้แทนรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมประชุมค่ะ ภายหลังการประชุมพลโทธีรพงษ์ปัทมสิงห์ ณ อยุธยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยแถลงผลการประชุมว่าที่ประชุมได้รับทราบข้อมูลที่สำคัญถึงผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของทุกเหล่าทัพผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เน้นย้ำให้ทุกเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้มงวดกวดขันวินัยกำลังพลในสังกัดให้ประพฤติปฏิบัติตนด้วยความเหมาะสมตามกฎระเบียบคำสั่งและข้อบังคับอย่างเคร่งครัดตลอดจนการคัดเลือกกำลังพลที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมไปช่วยราชการภายนอกหน่วยหน่วยที่รับตัวไปช่วยราชการและหน่วยที่ส่งตัวไปช่วยราชการจะต้องกำกับดูแลกำลังพลในสังกัดอย่างใกล้ชิด ทีมโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยแถลงด้วยว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้ทุ่มเทเสียสละร่วมแรงร่วมใจตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาในการทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนและขอให้ดำรงความร่วมมือระหว่างเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างแน่นแฟ้นและต่อเนื่องตลอดไป ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ลงพื้นที่ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างชุมชนที่เข้มแข็งในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่วัดรัตนานุภาพบ้านโคกโก ตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส พลตรีเฉลิมพรขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ลงพื้นที่กราบนมัสการ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างชุมชนที่เข้มแข็งโดยมีพันเอกภาคินเกื้อกูล ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด นายสุรัตน์ลายจันทร์ นายอำเภอสุไหงปาดี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ร่วมกิจกรรม โดยพลตรีเฉลิมพรได้สอบถามความเป็นอยู่ของพระสงฆ์และการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงได้สอบถามสถานการณ์ในพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพระสงฆ์และความต้องการของพี่น้องประชาชนไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่ โดยจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลวางระบบการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่หมู่บ้านโดยรอบแบบบูรณาการทำงานร่วมกัน ระหว่างกำลังภาคประชาชนและเจ้าหน้าที่ค่ะ ในส่วนขวัญและกำลังใจของชาวบ้านขณะนี้นะคะ ดีขึ้นตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ได้ให้แนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้พี่น้องในพื้นที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ พร้อมกล่าวย้ำกับพี่น้องว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกัน กองทัพภาคที่สองยังคงมอบทุนการศึกษาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล และจัดโครงการพี่ทหารสานฝัน Inspiration Talk สร้างแรงบันดาลใจสนับสนุนการสร้างอนาคตแก่เยาวชนค่ะ พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สอง มอบทุนการศึกษาภาษาอังกฤษออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คอร์สเรียนภาษาอังกฤษครูณออนไลน์ คอร์ส Entrance ในโครงการพี่ทหารสานฝันให้กับนักเรียนใน สาม โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคม โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์และโรงเรียนน้ำพองศึกษาจังหวัดขอนแก่น รวม สี่สิบสอง ทุน ทุนละ แปดพัน บาทค่ะ และจัดโครงการพี่ทหารสานฝัน Inspiration Talk โดยอาจารย์ศักครินทร์จงหาร หรือครูณะ ซึ่งเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาให้มีความพร้อม และเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้นอกห้องเรียน สร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาพัฒนาตนเองให้กับเยาวชน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อที่จะได้มีความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารได้ใช้ได้ให้ชุดครูเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ จัดกิจกรรมสันทนาการ เพื่อสร้างความรักความสามัคคี และถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนเกิดความรักชาติ และได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงดูแลปวงชนชาวไทย พันโทวัชรินทร์ไซแก้วผู้บังคับกองพันพัฒนาที่สามสนับสนุนชุดวิทยากรและสถานที่ในการจัดกิจกรรมตามโครงการพัฒนาเยาวชนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยได้นำเด็กนักเรียนนะคะอายุ สามถึงห้า ขวบพร้อมครูและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า คนเข้าทัศนศึกษาเพื่อเรียนรู้การดำเนินงานตามศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองพันพัฒนาที่สามทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพของเด็กนักเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสร้างประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียนให้มีความรู้และประสบการณ์อย่างกว้างขวางที่นอกเหนือจากการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ เพราะทหารคือที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนะคะเมื่อพบผู้ที่ประสบอุบัติเหตุก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างทันทีค่ะติดตามชมพร้อมกับภารกิจอื่นๆค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะที่ร้อยโทปิยพลสะศรีสมสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่เดินทางไปปฏิบัติงานได้พบเจออุบัติเหตุรถเก๋งกับรถกระบะชนกันโดยมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงซึ่งติดอยู่ในรถเก๋งหมายเลขทะเบียนชช้างต่อเต่าสองเจ็ดสี่สองจึงได้รีบเข้าช่วยเหลือและปฐมพยาบาลขั้นต้นให้ผู้บาดเจ็บค่ะซึ่งก็พบว่ามีอาการบาดเจ็บที่ต้นคอศีรษะและหัวไหล่ข้างขวาซึ่งต่อมาก็ได้ขอความช่วยเหลือให้ผู้ที่ผ่านไปมาได้โทรตามเจ้าหน้าที่และรถพยาบาลจากสถานพยาบาลกองบัญชาการช่วยรบที่สามโดย โดยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการปฐมพยาบาลและเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากรถเพื่อส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกต่อไปค่ะ ที่บ้านเลขที่ สิบสามทับสอง หมู่ สาม ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา พลตรีไพวันจุ้ยเจริญ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สอง ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้มอบบ้านตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน และสำหรับคนพิการผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งกองพลพัฒนาที่สอง โดยกรมพัฒนาที่สอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้าน ให้กับนางยวนภูมิดัน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและพิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เพื่อใช้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ให้มีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านกองทัพภาคที่สองโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่หกได้สนับสนุนโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งเป็นโครงการของอบจ.นครราชสีมา โดยได้จัดชุดช่างลงพื้นที่ เจ็ด วัน ช่วยสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ให้กับนายต้อยชาญสำโรง ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ สี่ บ้านมะค่า ตำบลสำโรง อำเภอปักธงชัย เพื่อให้มีสภาพที่ดีและมั่นคงถาวรยิ่งขึ้นค่ะ และไม่ว่าจะไกลแค่ไหนความห่วงใยก็ไปถึงนะคะกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สิบสาม ได้จัดชุดหมอเดินเท้าทำการตรวจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ และได้มอบยาเวชภัณฑ์ให้แก่ประชาชน ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ในตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ด้านรถครัวสนามกองทัพบกจากกองร้อยบริการกองพลพัฒนาที่สี่ ได้จัดทำข้าวไก่ทอดฮาลาลจำนวน สามร้อย กล่อง รวมถึงจัดทีม Army Barber Delivery เก้า ช่างตัดผม บริการเด็กนักเรียนและประชาชน สนับสนุนการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดสงขลา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดปรางแก้ว ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่งค่ะ กองทัพบกเดินหน้าทหารออนไลน์มุ่งลดจำนวนการเรียกเกณฑ์นะคะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มยอดรับสมัคร และเลือกประจำการได้ถึง ห้าร้อยสิบ หน่วยทหารทั่วประเทศค่ะ ผู้ที่สนใจสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครได้ด้วยตนเองที่มณฑลทหารบกทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กองทัพบกจึงขอเชิญชวนชายไทยที่สนใจสมัครเป็นทหารกองประจำการทางออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ เราไปฟังความรู้สึกของทหารที่เคยสมัครรับใช้ชาติ ด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษแบบออนไลน์กันค่ะ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดค่ะ
กับผมพลทหารดนัยสร้อยทอง ชื่อเล่นดาบภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดตาก มาจากอำเภอพบพระครับ อยู่ในโครงการทหารออนไลน์ปีหนึ่งทับหกห้าจำนวน สามสิบหก นายครับ โดยกองทัพบกได้จัดรถรับส่งในวันรายงานตัวจากตัวอำเภอมายังค่ายวชิรปราการมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ครับ
ที่ลงหน่วยนี้เพราะมีรุ่นพี่แนะนำมาครับ ว่าเป็นหน่วยที่ดี มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพในเรื่องของการรบ และเป็นหน่วยใกล้บ้านสามารถไปปฏิบัติราชการสนามได้ด้วยครับ ตอนนี้ภารกิจที่ได้รับฝึกหมู่ตอนหมวดได้รับหน้าที่เป็นพลวิทยุคหกสิบปัจจุบันได้รับมอบหมายไปปฏิบัติหน้าที่ในโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยครับ อนาคตอยากไปเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกครับ อยากไปทดลองอะไรใหม่ๆอยากไปพัฒนาตัวเอง อยากก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆครับ ลากลับบ้านไปรอบแรกก็มีชวนเพื่อนๆพี่ๆมาสมัครเป็นทหารครับมันได้ทั้งความสนุกความมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมาเป็นทหารแล้วได้ระเบียบวินัยความสามัคคีมีจิตอาสาและการช่วยเหลือประชาชนครับ ช่องทางการสมัครหรือการเป็นทหารมีหลายช่องทางให้ค้นหามากเลยครับทั้ง YouTube อินเทอร์เน็ต Facebook รวมถึงเว็บไซต์ของกองทัพบกที่เราสามารถค้นหาข้อมูลหรือรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครต่างๆรวมถึงสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับเมื่อเราสมัครทหารออนไลน์เข้ามาเราจะได้สิทธิเช่นเดียวกับทหารกองประจำการปกติเลยครับและเรายังได้สิทธิพิเศษเมื่อเราอยู่ครบสองปีเราจะได้โควต้าในการสอบนักเรียนนายสิบและสามารถขอคะแนนเพิ่มได้เมื่อเราสอบเข้ารับราชการทหารครับผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจะมาเป็นทหารครับเพราะทหารเราคือครอบครัวเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ขอฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาเป็นทหารผลัดต่อไปนะครับมันมีทั้งความสนุกความมันความอดทนของเรา มันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คิดครับลองเข้ามาเป็นดูแล้วจะรู้ครับผมครับ
ตอนนั้นตั้งใจว่าจะสมัครผลัดที่หนึ่งแต่ว่าเผอิญวันนั้นสมัครไม่ทันไปสายนิดนึง ไม่รู้ว่าสายหรือเช้าไม่รู้ไปเจ็ดโมงผลัดหนึ่งก็ยังเต็มอยู่ <laughs> ไม่ทันจริงๆผลัดหนึ่งก็เลยได้ผลัดสอง สวัสดีครับผมร้อยโทฤทธิไกรปัญญาโถครับสังกัดกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่เจ็ดกองร้อยอาวุธเบาที่สองตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กนะครับ ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดเชียงราย ครับ อยู่อำเภอเทิงครับ ครับ มาทำงานแล้วก็บรรจุอยู่ที่นี่ค่ายขุนจอมธรรมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ตั้งแต่ประถมเลยนะครับประถมนี่จะเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านใหม่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายแล้วก็มัธยมตอนต้นจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทิงวิทยาคมแล้วก็ข้ามไปอีกสายอาชีพหนึ่งก็คือเป็นจากสายสามัญไปสายอาชีพก็คือมาเรียนปวชและปวสที่เทคนิคเทิงก่อนหน้านี้จะชื่อวิทยาลัยการอาชีพเทิงเพิ่งมาเปลี่ยนครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยก็คือรู้จักกับพี่ที่สนิทคนหนึ่งเขาก็ได้ปลูกฝังเรื่องอุดมการณ์การเป็นทหารให้เราได้รับรู้ได้ซึมซับมาเรื่อยๆจนแบบ เออมีความคิดที่ว่าเออพอจบปวสเนี่ยก็มีความคิดที่จะสมัครทหารแต่ก็จะใช้วุฒิการศึกษาเขาเทียบเพราะตอนนั้นก็ปวส ถ้าเทียบแล้วจะเป็นหกเดือนเราก็เลยสมัครเลยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตอนนั้นตั้งใจว่าจะสมัครผลัดที่หนึ่งแต่ว่าเผอิญวันนั้นสมัครไม่ทันไปสายนิดนึง ไม่รู้ว่าสายหรือเช้าไม่รู้ไปเจ็ดโมงผัดหนึ่งก็ยังเต็มอยู่ <laughs> ไม่ทันจริงๆผัดหนึ่งก็เลยได้ผัดสอง ก็เป็นทหารมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเข้ามามีสิทธิสวัสดิการให้การรักษาพยาบาลก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสมรรถภาพร่างกายฝึกวิชาชีพแล้วก็สามารถฝึกฝนความอดทนเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่ามันน่ากลัวครับ แต่ลองเข้ามาเป็นทหารดูก็ได้ครับมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดตอนนี้ทางกองทัพบกให้ความสำคัญกับกำลังพลพลทหารในการต่อยอดเป็นนักเรียนสิบโดยเริ่มตั้งแต่ห่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับทางผู้บัญชาการทหารบกเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็คือให้ยอดโควต้าของพลทหารมากกว่าพลเรือนตีไปปันพลทหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลเรือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราได้เข้ามาเป็นทหารแล้วมีความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักเรียนในสิบไอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะสามารถทำให้เราต่อยอดไปสู่นักเรียนในสิบได้ครับ ก็ขอยกตัวอย่างตัวเองเลยนะครับเปรียบเทียบก็คือนักวิ่งนักวิ่งเนี่ย ทุกคนวิ่งไปที่เส้นชัยเหมือนกันหมดแต่เพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้นบางคนอาจจะอยู่ที่จุดสตาร์ท บางคนอาจจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรถึงเส้นชัยบางคนอาจจะอยู่หลังไปเลยก็เหมือนต้นทุนชีวิตของคนเรานะมันไม่เท่ากันเพียงแต่ว่าถ้าต้นทุนชีวิตของเรามันไม่เท่ากับคนอื่นขอแค่ให้เรามีความพยายามให้มากกว่าคนอื่น แค่นั้น
วันนี้ในอดีต แปด กันยายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldiers ค่ะ ในสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพเยอรมัน ปิดเส้นทางสัญจรทางบกสุดท้ายไปเลนินกราดของสหภาพโซเวียตการล้อมเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ แปด กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อแวร์มักได้ตัดขาดถนนเส้นทางสุดท้ายที่จะเข้าไปในเมืองแม้ว่ากองทัพโซเวียตจะสามารถเปิดเส้นทางที่มีขนาดแคบซึ่งสามารถเข้าไปในเมืองได้ ในวันที่ สิบแปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กองทัพแดงก็ยังไม่อาจที่จะคลายวงล้อมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเวลาเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบสอง วันนับจากจุดเริ่มต้นการปิดล้อมครั้งนี้กลายเป็นการปิดล้อมที่ยาวนานที่สุดและการทำลายล้างมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ซึ่งทำให้พลเรือนกว่า หนึ่งล้านคนเสียชีวิตจากความอดอยาก แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยรัฐนิยมฉบับที่สี่เรื่องการเคารพธงชาติเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อให้คนไทยยึดถือและเป็นหลักปฏิบัติคือเมื่อได้เห็นธงชาติขึ้นลงจากเสาประจำสถานที่ราชการตามเวลาปกติหรือได้ยินเสียงแตรเดี่ยวหรือนกหวีดเป่าคำนับหรือได้อนัตสัญญาณการชักธงชาติขึ้นหรือลดธงลง เมื่อได้เห็นธงชัยเฉลิมพล ธงเรือรบธง ธงประจำกองยุวชนทหารหรือธงประจำกองลูกเสือซึ่งทางราชการเชิญมาหรือเมื่อได้ยินเพลงชาติหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งทางราชการบรรเลงในราชการซึ่งบุคคลบรรเลงในงานพิธีงานสโมสรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือในโรงมหรสพให้แสดงความเคารพโดยปฏิบัติตามระเบียบเครื่องแบบหรือตามประเพณีนิยมการแสดงความเคารพธงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีได้ปฏิบัติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน แปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโรงเรียนร่มเกล้าและทรงเยี่ยมราษฎรในเขตพื้นที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณศาลากลางจังหวัดสระแก้ว
เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมด้วยโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจัดทำโครงการ เก้าสิบเก้า ดวงตาเพื่อทหารกล้าถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อให้บริการเปลี่ยนดวงตาเทียมและตรวจสุขภาพดวงตาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นณโรงพยาบาลทหารผ่านศึกสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม
กองทัพบกโดยกรมดุริยางค์ทหารบกขอเชิญรับฟังและรับชมบทเพลงอันทรงคุณค่าเครื่องหมายแห่งไตรรงค์เนื่องใน ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยห้า ปี วันพระราชทานธงชาติไทย ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานธงไตรรงค์สัญลักษณ์สามเสาหลักของแผ่นดินจากนั้นชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอรำรำพันบรรยาย ความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสาม งามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์ หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราใส ซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนา น้ำเงินคือสีโสภา อันจอมประชา ทะรงเป็น ของส่วนองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอาวาตามนำไป ยงยุทธวิชัย วิชิตก็ชูเกียรติสยาม